สวัสดีค่ะ พอดีหนิงไปเอาอาหารจีนนะคะ สั่งร้านอาหารจีนไว้เมื่อกี้ ไปเอามาเมื่อกี้นะคะ สั่งไว้ เพื่อทานตอนบ่ายโมงตรงนะตอนนี้ก็ อีก5 นาทีจะบ่ายโมงนะคะกำลังจะไปบ้านปู่แม่ย่านะคะ อีกถุงหนึ่งอยู่กับนายช่างนะคะ ถึงบ้านพ่อปู่แม่ อุ้ยรถมอไซค์ ไปแล้วค่ะลูกชายฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โต๊ะไว้รอ จัดสวยตลอดค่ะแม่ย่า บีเบาๆของมาม่า sehr schön Hähnchen. Das ist Rinderschaf. Das ist Ente.
Danke, Herr Zillig.
Guten Appetit. เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในช่างใหญ่ทำความสะอาดให้พ่อกับแม่ เหลืออีกตรงนู้นนะคะ จะเอาต้นไม้ออก พ่อปู่ดูแลสวนสะอาดมาก อุ้ยหนาว มาบ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะทุกคน ดูแต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นแปลงผัก ตรงนู้นก็ปลูกมันฝรั่ง ปีนี้ แม่ย่าไม่ปลูกอะไรแล้วนะคะทุกคน ไม่มีอีกแล้วสวนผักแม่ย่า แม่ย่าเดินมากไม่ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเหลือที่เอาไว้แบบปลูกแตงกวา โอ้ยเด็กคะคนสวยของแม่ ดูดอกไม้สิเนี่ย สวยมากๆเลยนะ ดอกสีม่วงๆเนี่ย กระจายเต็มเลย นี่ สวยนะคะนี่ ไปนู่นเลย สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อะไรคะทีละ ฮะ พวกเราก็ไปบ้านพ่อปู่ไม่ยากเกือบวันเว้นวันเลยก็ได้นะคะ ในช่างใหญ่ไปติดตั้ง เครื่องที่จะขึ้นลงบันไดอีกอันนึง พอดีข้างบนบ้านอ่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พ่อเลยอยากได้อีกเครื่องนึงอ่ะสำหรับลงไปชั้นใต้ดินเผื่อแม่ลงไปซักผ้าแล้วก็ทำอะไรข้างล่างอะนะคะ เพราะว่ามันมีอีกชั้นหนึ่งลงจากตัวบ้านลงไปชั้นใต้ดิน ในช่างก็สั่งซื้อมาแล้วก็ไปติดตั้งให้ พ่อกับแม่นะคะ ก็ไปดูแล้วก็ อันนี้ก็พาเดินดูแป๊บหนึ่งเพราะว่า มันในสวนแม่ก็ยังดอกไม้ยังบานไม่เยอะนะคะ แต่ว่าปีนี้ แม่ย่าก็ไม่ปลูกอะไรเยอะแล้ว <laughs> ทุกคนเห็นตัวอะไรไหมคะเนี่ยฮะ ตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไรคะ อยากว่าเข้ากล่องอ่ะดิ ดิดิ เฮ้ยเอ้ยเนาะ ดูหนิงใส่เสื้อ แจ็คเก็ตอีกแล้วค่ะทุกคน อากาศเย็นลงค่ะวันนี้เหลือ 8 องศานะคะ เย็นๆ วันก่อนอะ 26 นะมาอวดแบบ เป็นยางละนอกบ้านเนาะ ที่อยากให้ดูนะคะ ในสวนแม่ย่านะคะ ก็เป็นแบบ แต่ก่อนเนี้ยตั้งแต่หนิงเริ่มมาอยู่นะคะหนิงเห็น พ่อปู่แม่ย่าเนาะแต่แม่ย่าน่ะเป็นคนที่ อยากทำอยากปลูกตั้งแต่วัยเกษียณท่านมาท่านก็ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกผักสวนครัวนะคะหนิงได้มาเห็นหนิงก็เลย ทำตามแม่ย่านะคะ ที่เนี่ยเป็น บ้านแม่ย่าเป็นคนที่สอนหนิงในเรื่องการปลูกอะไรอะไรต่อมีอะไรที่นี่นะคะหนิงก็เริ่มเห็น ตั้งแต่นู่นมาแหละสวนแม่ย่าข้าง จะอยู่ด้านฝั่งด้านหน้าเนาะมันจะเป็นด้านหน้า ตรงมีลานกว้างๆอ่ะแต่ก่อนนี้แม่ย่าปลูกสตรอเบอรี่ปลูก มันฝรั่งนะคะมันฝรั่งจะปลูกเป็นแปลงใหญ่เลย ปลูกถั่วปลูก แตงกวาปลูกมะเขือเทศอะไรเงี้ยนะคะหนิงเห็นหนิงก็แม่ย่าจะเพาะทุกปีเลยแล้วก็แบ่งเอาให้หนิงด้วยนะคะ แต่ว่าปีนี้แม่ย่าไม่ปลูกอะไรเยอะแล้วนะคะเพราะว่าขาตรงข้อกระดูกตรงข้อเท้าตรงเนี้ย คือมันเสื่อมเหมือนกับมันไม่มีตรงข้อกระดูกแล้วเวลาเดินน่ะเดินมากๆมันจะข้างบนข้างล่างมันกระทบกันเนาะแม่ย่าบอกมันปวดเหมือนกับ เอาใครเอามีดมาแทงอะไรเงี้ยลูกชายกับพ่อก็แบบว่าแต่ก่อนก็พาไปหาหมอทำอะไรแล้วนะคะแต่ว่าลูกชายอยากพาแม่ไปอีกที่หนึ่งนะคะตรงเมืองฮันโนเวอร์แต่ว่าแม่ย่าไม่อยากไปนะคะช่วงนี้มันก็โควิดด้วยแม่ย่าเลยไม่อยากไปไหน ส่วนใหญ่แล้วนะคะพ่อปู่แม่ย่าน่ะ ช่วงปกติแบบนี้แม่ย่าพ่อปู่จะไปเที่ยวเมืองนู้นเมืองนี้ขับรถไปกัน เริ่มมา ปีที่แล้วก็เริ่มที่จะใช้ไม้เท้าแล้วนะคะเพราะว่าเวลาเดินนะแม่ย่าต้องแบบ มันกดกันเนาะแล้วมันปวดแต่ปีนี้คือแม่ย่าไม่ค่อยเดินเดินไม่ได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ คือมันเริ่มเสื่อมไปอะเนาะ แต่ก็ แม่ย่าก็เลยไม่ปลูกอะไรเยอะแล้วขนาดออกมาดูสวนมาตัดกิ่งนู่นกิ่งนี่ก็ไม่ได้ทำนะคะก็เป็นพ่อปู่ ที่ทำความสะอาดดูแลตรงโน้นตรงนี้แล้วก็พ่อปู่ก็ไม่ให้แม่ย่าอบเค้กแล้วนะคะก็คือไปซื้ออะไรเงี้ยห้ามอบห้ามทำแต่แม่ย่าก็ทำเหมือนเดิมค่ะทุกคนท่านก็ไม่ได้บ่นอะไรนะคะแต่ว่าหนิงก็เห็นหนิงก็สังเกตเนาะเวลาถ้าแม่ย่าพูดแบบอู้อะไรเงี้ยจะแบบปวดคือปวดหนักจริงๆนะคะ แต่ตรงเข่าเนี่ยก็คือไปผ่าตัดมาแล้วนะคะตรงเข่าเนี่ยเกือบ3 ปีแล้วที่ไปผ่าตัดหนิงก็ได้ไปเฝ้าเนาะ ก็ ผ่าตัดเรียบร้อยไม่มีอะไรแต่ว่ามาบวมอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ตามอายุเนาะกระดูกเนาะแต่ว่า ก็ยังดีที่ แม่ย่าจะเป็นคนที่แข็งแรงทำนู่นทำนี่ไม่เคยบ่น ไม่ค่อยอยากให้ช่วยอะไรอะไรเงี้ยนะ หนิงก็แบบจะพยายามช่วยจะพยายามแต่นายช่างเธอก็ไปหาพ่อกับแม่ตลอดนะคะคอยไปดูแลท่านตลอดนะคะหนิงก็ไปด้วยอะไรเงี้ย ถ้าแบบ ช่วงเนี้ยนายช่างไปติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าหนิงไปอีกทีเดี๋ยวหนิงจะถ่ายให้หนูเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้จะ ไป เป็นวันโอสตันนะคะเป็นเทศกาลอีสเตอร์เนาะนายช่างก็เลยว่าเดี๋ยวชวนไปจิบกาแฟเราไปซื้อเค้กแล้วก็เอาไป ทานกับพ่อปู่แม่ย่าพรุ่งนี้นะคะวันนี้ว่าจะไป นัดต้องนัดก่อนล่วงหน้านะทุกคน <laughs> ต้องนัดเวลาอะไรนะ <laughs> ถึงจะเป็น ลูกก็ตามนะคะก็ต้องนัดเวลาแม่ย่าเป็นคนเป๊ะๆนะกับเวลา คนนี้แหละค่ะเสียดายแต่ว่าแม่ย่าก็ยังจะปลูกอยู่อะไรที่แบบแตงกวามะเขือเทศอะไรนิดหน่อยนะคะก็ยังจะเหลือปลูกอยู่แต่ว่าอย่างอื่นน่ะไม่ปลูกเยอะแล้วนะคะก็คือ พ่อปู่ก็ทำการเอาหญ้ามาหว่านเป็นสนามหญ้าไปเรียบร้อยแล้วที่หนึ่งถ่ายให้ดูแวบๆเนาะนี่แอปเปิลก็จะเป็นดอกแล้วค่ะ นี่หนิงก็จะปลูกแทนปลูกแล้วก็ให้แม่ย่ามาเก็บที่นี่ หนิงจะเป็นคนปลูกผัก เดี๋ยวให้แม่ย่ามาเก็บที่นี่เนาะลิลลี่เนาะ แม่ย่าไม่ต้องปลูก ฮะ Was möchtest du machen?
Ich mähe jetzt noch schnell Rasen fertig.
Ja? นายช่างจะตัดหญ้าแล้ว เอ๊ ใจเสียงที่ตัดหญ้าพ่อเลยเข้าบ้านเร็วมา คอม เร็วเร็วเร็วมา วิ่งเข้าบ้านกันแล้วค่ะทุกคน <laughs> พ่อตัดหญ้าเสียงดังเนาะลูกเนาะ เข้ามาเพาะ ผักในบ้านดีกว่าเดี๋ยวจะแยกต้นกล้านะคะนี่อันนี้โหระพาที่หนึ่งแยกวันนั้นเนาะ นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยหนึ่งว่าพริกเนี่ยมันดันกันแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะแยกจับแยกจับแยก อันนี้สมควรแก่เวลาแยกได้แล้วค่ะนี่ เห็นไหมโตแล้วอันนี้พริกหยวกนะคะ อยู่ในบ้านก็โตได้นะคะอบอุ่นค่ะลูกๆยังไงสุขสันต์วันหยุดค่ะทุกคนเยอรมันหยุดยาวไปถึงวันจันทร์นะคะนายช่างใหญ่ก็อยู่บ้านหลังจากที่หยุด2 สัปดาห์ของเธอก็จะหมดลงนะคะในวันจันทร์แล้วเธอก็จะได้ไปทำงานตอนนี้ตัดหญ้าอยู่เดี๋ยวเราจะแวะไปหาพ่อปู่แม่ย่าไปบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปจิบกาแฟก็จะไปซื้อเค้กมาเตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้นะคะนึกว่าจะ อบเองหรือไม่ดีกว่า <laughs> ไปซื้อเอา ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายมีความสุขมากมายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen จะเพาะแยกผักแล้วก็เอาไปฝากแม่ย่า3 ต้นนะคะแม่อยากได้พริกแล้วก็โหระพาไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ